คิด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 สนุกสนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั่นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั่นคืออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิดได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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  คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุกสนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนพี่ฟ้อนมารายงานตัวกับรายการคิดสนุก ได้เวลาสนุกไปกับทุกความคิดด้วยกันแล้วค่ะ เด็กๆคะวันนี้พี่ฟ้อนมาบุกโรงเรียนเปรมประชาค่ะเราจะมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไร เตรียมสายตาของเด็กๆให้พร้อมแล้วมาเล่นเกมไปด้วยกันเลยค่ะตามพี่ฟ้อนมาเลย และตอนนี้พี่ป้อนก็อยู่หน้าห้องเรียนของเด็กๆโรงเรียน เด็กๆทุกๆคนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากๆเลยค่ะเด็กๆทางบ้านคะวันนี้นะคะรายการคิดสนุกมาบุกโรงเรียนเปรมประชาเราจะมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลกันเด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วขอบูมคิดสนุกหน่อยค่ะบูมคิดสนุกพร้อมสามสี่ เฮ้ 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 เชื่อแล้วค่ะว่าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาดูภาพกันแบบใกล้ๆไกลๆเพื่อตอบให้ได้ว่าภาพปริศนาในวันนี้คือภาพอะไรเด็กๆตั้งใจดูให้ดีเด็กๆจะได้ดูภาพเดียวกันในสี่ระยะค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพที่หนึ่งด้วยกันเลย อะไรนะ ที่มีสีม่วงม่วง เด็กๆทางบ้านคิดว่าอะไรนะที่มีสีม่วงบ้างมาดูความเห็นจากเด็กๆโรงเรียนเปรมประชากันเลยค่ะ
หนูคิดว่าเป็น ผ้าห่ม หนูคิดว่าเป็นองุ่นค่ะ หนูคิดว่าเป็นองุ่นค่ะ ต้นน้ำคิดว่าเป็นองุ่นค่ะ
ดูภาพแรกไปแล้วเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาคิดว่าเป็นผ้าห่มกับองุ่นแล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะคิดว่าเป็นอะไร งั้นเรามาดูภาพปริศนาภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะ เห็นแบบนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะใครอยากตอบยกมือขึ้น
น้องฝิ่นคิดว่ามันเป็นก้านองุ่น น้องกิ้วคิดว่ามันเป็นก้านองุ่น การบูคิดว่าเป็นก้านองุ่น
สตังค์คิดว่าเป็นแมวครับ
พอดูภาพที่สองไปแล้วเริ่มมีความเห็นใหม่ๆบางคนยังคิดว่าเป็นก้านองุ่นบางคนคิดว่าเป็นแมวแล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะคิดว่าเป็นอะไร คราวนี้เรามาดูภาพเดิมเลยค่ะแต่ดูไกลขึ้นมาดูภาพที่สามด้วยกันเลยค่ะ ไม่น่าใช่องุ่นแล้วมั้ง เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรใครอยากพูดยกมือ
น้องแก้มบุ๋มคิดว่าเป็นแมวค่ะ เกดคิดว่าเป็นหมาครับ น็อตคิดว่ามันเป็นแมวครับ ปาวาคิดว่าเป็นค้างคาวค่ะ
เด็กๆทางบ้านคะตอนนี้เริ่มมีหลายความเห็นเลยค่ะแมวบ้างหมาบ้างค้างคาวบ้างและเด็กๆทางบ้านคิดว่าภาพปริศนาของพวกเราคืออะไร อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะเพราะพี่ฟ่อนมีภาพปริศนาให้ดูอีกหนึ่งภาพในระยะที่ไกลขึ้นมาดูภาพด้วยกันเลยค่ะ โอ้โอ เห็นแบบนี้จะเป็นอะไรได้บ้าง
ออมสินคิดว่ามันเป็นค้างคาวครับ เราคิดว่าเป็นค้างคาวค่ะ หนูคิดว่าเป็นค้างคาวค่ะ หนูคิดว่าเป็นค้างคาว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทางบ้านเริ่มมีคำตอบในใจกันแล้วหรือยังตอนนี้ได้เวลาเขียนคำตอบแล้วค่ะว่าภาพปริศนาในวันนี้คือภาพอะไรเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาเขียนคำตอบได้เลยค่ะคิดว่าเป็นอะไรเขียนได้เลย อืมภาพนี้จะเป็นอะไรนะ สีม่วงม่วง มีเขี้ยวแหลมแหลมแล้วก็เหมือนจะมีอะไรนะ และคำตอบของภาพปริศนาในวันนี้ก็คือ ค้างคาวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้โห เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยเด็กๆทางบ้านคะตอบกันถูกไหมคะว่าภาพปริศนาในวันนี้คือค้างคาวเรามาดูสรุปกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง เห็นไหมภาพแรกเนี่ยเป็นสีม่วงๆเด็กๆอาจจะคิดว่าเป็นองุ่นเป็นผ้าห่มใช่ไหมคะภาพที่สองเริ่มมีสีดำๆแล้วก็สีขาวที่เหมือนเขี้ยวบางคนยังมองว่าเป็นก้านองุ่น ไม่เป็นไรแต่พอเราดูภาพที่สามเด็กๆก็เริ่มคิดว่าจะเป็นสัตว์หรือเปล่านะและพอเราดูภาพที่สี่เป็นเอกฉันท์เลยค่ะคำตอบของเด็กๆก็คือค้างคาวนั่นเองเป็นยังไงคะสนุกไหมคะเด็กๆทางบ้านเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาสนุกไหมคะ เล่นต่อไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆทางบ้านคะเรามาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไรภาพที่สองกันดีกว่าเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอบูมคิดสนุกหนึ่งรอบสามสี่ เรามาดูภาพที่หนึ่งด้วยกันเลยค่ะ เอ๊ะ อะไรเอ่ยที่มีสีเหลืองใครคิดว่าเป็นอะไรยกมือได้เลยค่ะ
เราคิดว่าเป็นสับปะรดค่ะ การภูคิดว่ามันเป็นกล้วย แตงกวาคิดว่ามันเป็นชีส น็อตคิดว่ามันเป็นชีสครับ
เด็กๆโรงเรียนเปรมประชาเห็นสีเหลืองแล้วคิดถึงของกินค่ะสับปะรดหรือเปล่ากล้วยหรือเปล่าหรือว่าชีสเด็กๆทางบ้านล่ะคะคิดถึงอะไรอย่าเพิ่งรีบตอบนะคะเรามาดูภาพปริศนาภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะ อุ้ย อะไรเอ่ยมีสีเหลืองแล้วก็มีสีดำใครมีความเห็นแล้วยกมือ
นากิ้วคิดว่าเป็นผึ้งครับ อันดาคิดว่ามันเป็นผึ้งค่ะ เกดคิดว่ามันเป็นยีราฟครับ
เด็กๆทางบ้านคะพอดูภาพที่สองแล้วมีความเห็นต่างบ้างไหมเอ่ยเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาเริ่มคิดว่าไม่ใช่ของกินน่าจะเป็นสัตว์แทนแล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะคิดว่าเป็นอะไร เรามาดูภาพปริศนาภาพที่สามด้วยกันเลยค่ะ อุ๊ย สีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเหลือง จะเป็นอะไรได้บ้างนะ ใครมีความเห็น ยกมือ
ตองคิดว่าเป็นผึ้งค่ะ แก้มบุ๋มคิดว่าเป็นผึ้งค่ะ โมติคิดว่าเป็นผึ้งค่ะ ปาวาคิดว่าเป็นผึ้งค่ะ
เด็กๆทางบ้านมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ พอดูภาพปริศนาภาพที่สามไปแล้ว เด็กๆจากโรงเรียนเปรมประชาคิดว่าเป็นผึ้งหมดเลย แต่จะใช่หรือเปล่านะ เพื่อความชัวร์เรามาดูภาพปริศนาภาพที่สี่ด้วยกันเลยค่ะ อุ้ย เหล็กในเหรอ อะไรเหรอ ใครอยากมีความเห็นยกมือขึ้น
นางคิวคิดว่าเป็นตูดผึ้งครับ สตังคิดว่าเป็นผึ้งครับ แตงโกคิดว่ามันเป็นเหล็กในของผึ้งค่ะ ต้นข้าวคิดว่ามันเป็นผึ้งเพราะมีสีเหลืองสีดำครับ
เด็กๆทางบ้านคะ ได้เวลาตอบแล้วค่ะ ว่าภาพปริศนาภาพที่สองในวันนี้คือภาพอะไร เด็กๆโรงเรียนเปรมประชาเขียนคำตอบได้เลยค่ะ จะเป็นอะไรนะ เด็กๆทางบ้านคะคำตอบของภาพปริศนาในวันนี้ก็คือ โอ้โห ผึ้งจริงๆด้วยค่ะเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาเก่งมากๆเลย โอ้โหเด็กๆทางบ้านเห็นไหมคะว่าการที่เราดูภาพในมุมมองที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนความคิดได้ ทุกๆอย่างนะคะเด็กๆเราไม่จำเป็นต้องยึดติดบางทีพอเราได้ข้อมูลได้เหตุผลที่ดีกว่าพี่ฟ้อนอยากให้เด็กๆเปลี่ยนความคิดแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำค่ะเด็กๆโรงเรียนเปรมประชาทำได้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยก่อนจากกันวันนี้พี่ฟ้อนขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าอยากให้เด็กๆเชื่อมั่นและกล้าที่จะเปลี่ยนความคิดค่ะถ้าเรามีข้อมูลที่ดีมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าพี่ฟ้อนก็อยากให้เด็กๆกล้าที่จะเปลี่ยนความคิดไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆค่ะทำได้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแต่พวกเราจะกลับมาสนุกกับทุกความคิดด้วยกันใหม่ที่นี่เวลาเย็นๆเวลาดีๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟ้อนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอามาบูมคิดสนุกกันหน่อย พร้อมสามสี่ เฮ้ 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 คิดสนุกมาบุกโรงเรียนเปรมประชา